ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างมากนะเจอปัญหาอุปสรรคเจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้บั่นทอนนะตัวเองมาก็เยอะแต่ต้องบอกว่าไม่ยอมแพ้นะมีความขยันหมั่นเพียรมีความมุมานะมีความพยายามที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆของตัวเองอย่างเต็มที่นะเมื่อคุณมีความพยายามแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าสิงหาคมดูเหมือนชีวิตจะพลิกฟื้น นะชีวิตจะพลิกฟื้นจากที่มีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆหรือจากที่ยังไม่ได้ริเริ่มอะไรต่างๆก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ริเริ่มในสิงหาคมนี้นะดูเหมือนว่าคุณจะได้ริเริ่มหรือได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะ มีการวางแผนมีการคิดทบทวนบางสิ่งชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป สิงหาคมจะเป็นเดือนที่คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ชีวิตของคุณจะสูงขึ้นมีอำนาจมีวาสนา มีโอกาสที่จะตัดสินใจเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจ มีอำนาจอยู่ในมือมากขึ้น ดูจากพลังงานตรงนี้สิงหาคมเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคนที่เกิดวันอังคารและคนที่เลือดกรุ๊ปบีนะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตนะจากที่เจอปัญหาอุปสรรคมาชีวิตพลิกฟื้นพลิกผันนะได้คิดทบทวนได้พยายามได้เตรียมตัวได้วางแผนอะไรบางอย่างแล้วเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้น